เฮ้ย
เข้ามาเปิดโชว์นะ
ร้องกันดีๆนะ
พรุ่งนี้ร้องไม่ดีเลยค่ะ ร้องไม่ดีเลยค่ะ มึงมาร้องมา
พร้อมพร้อมค่ะ
น้องจะไปเช็ดกระจกที่ไหน
ไอ้นี่ชุดถ่ายละครนะเว้ย คอสตูม
ได้ไหมพี่เร็ว
1กับ2อ่ะ
ให้ขยับ
คนที่เสียงขยับขวามือตัวเองหน่อยครับพอครับโอเคจบโอเคพอแล้ว
พร้อมจ้ะ
สนับสนุนโดยมาอามิโกโกะแฮปปี้แพนเขาเอาจากบ้านราคาสบายใจ
8 7 6
หอมไปหน่อย
5 4 3 2
บนทางเดินแห่งความฝันนี้อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของใจหยุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหน จะไขว่คว้า บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ อาจจะล้มจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดินสักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน ไปข้างดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาในใจควัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ไปข้างดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า ไปไขว่คว้า มาใจฝัน ไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ฝันไม่เคยเกินใจ ของคนอย่างฉันจะฝัน ว่าจะกลายเป็นจริงให้ได้ บอกตัวเองบอกใจว่าสักวัน จะต้องเป็นวันของฉัน แค่ได้มีแฟนเชียร์ ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาได้ใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ไปเป็นดาวโดดเด่นสายตาจ้องมองไปไขว่คว้าเอามาใจฝัน ไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
20 วิค่ะใกล้แล้วใกล้แล้วเตรียมปรบมือนะคะ
เพลงนะคะที่ถือว่าเป็นเพลงธีมของการแข่งขันนะคะ เพลงทุกๆปีทุกๆครั้งค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ นักล่าฝันมาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เพลงใหม่นะคะจริงๆชุดใหญ่นั่งอยู่ตรงนี้เลยนะคะน้ำหนักเยอะๆนี่เลยค่ะชุดใหญ่
นี่ตัวใหญ่
ชุดใหญ่ชุดใหญ่นั่งอยู่ตรงนี้ทั้งนั้นเลย
ขนลุกนะฮะ เปิดแผ่นหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่
ร้องสดปะเนี่ย
สดค่ะ
คอนเสิร์ตที่จะมีเนี่ยสดหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะโอเคแนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะโบสาวิตรีจาก A5 ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะลูกโป่งค่ะจาก AF4 ค่ะ สวัสดีค่ะฝ้ายจาก AF4 ค่ะ
สวัสดีค่ะแอน F6 ค่ะ
นี่ดังนะ
สวัสดีค่ะพัชชาค่ะ
สวัสดีครับออฟ F6 ครับ
ใช้ไมค์ได้เหรอไม่ต้องใช้ไมค์แล้ว
เชิญเลยค่ะ
พูดได้เลย
เชิญเลยค่ะพูดได้เลยค่ะ
พูดเลย
อันนี้ก็คือ
บอส F7 ครับ
ไม่ใช้ก็ได้ถูกเอ้ยสวัสดีครับโจ F2 ครับ แฟนคลับผมปกติเป็นคนป่าครับ
วู
ใช่ครับโอ้โห
อย่างนี้
ใช่ครับ
อ่า
สวัสดีครับ TF6 ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมบอย F2 ครับ
ครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว
แค่แนะนำอย่างเดียวก็หมดแล้ว
มันยาวมาก แป๊บเอฟห้าครับ
โอ้โหนี่เพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะเพราะเห็นบอกว่าโชว์ครั้งนี้รวบรวมมาถึง 30 กว่าคน ยังขาดหายไปอีก ไปอยู่ไหนกันคะ มีนั่งอยู่ทางนั้นด้วยใช่ไหมคะ
คือจริงๆจริง
อีกหนึ่งคนขึ้นด้วยไหมคะ
ๆ เราเคยไปด้วยกันทั้งหมดแล้วครับ30 คนแล้วไปรายการหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลาไม่พอ
อ๋อเหรอ
ก็แนะนำตัวเสร็จปุ๊บแล้วก็ลาเลยครับ
เลยแบ่งครึ่ง
ก็เลยเลือกว่าเอ้ย
เยอะจัด
งั้นตัดออกดีกว่าเอาแบบเป็นก๊วนๆเป็นทีมๆไปเป็น
อ๋อ อ๋อ
ช่วยกันโปรโมทแยกสายกันไป
อ๋อ แยกสายกันไปอ่ะมาครั้งนี้เนี่ยมาทั้งหมด 12 คน
ครับ
ครับ
นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยยังเหลืออีก 10 กว่าคนเหลือเกือบ 20 คนเลย
ครับ
ครับ
ที่เหลือที่จะขึ้นเวทีครั้งนี้มีใครบ้างคะ
ก็มีตุ้ยนะฮะมีน้องกรีนนะครับผมมีน้องตี
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะฮะคนอื่นก็ช่วยด้วยดิ เยอะมาก
นะ
มิ้น
นะ
นะฮะนัท
เอาไม่มีเหรอ
ต้น
มี
ไหน
น้องมิ้นข้างค่ายเหรอครับ
นัทศักดาธร
นัททิวรอนนู่นนี่นั่น
นัท ต้น
ทิวรอน
เยอะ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 
อีกเยอะเยอะ
อ่ะก็คือเรียกได้ว่ามาเยอะนะคะ
ไปติดตามกัน
เอาไปติดตามกันเอาแค่นี้แค่นี้เลยนะว่าใคร
ครับครับ ยัง
หมายถึงว่ามีใครบ้าง
วันนี้จะจบอย่างเดียวเลย โอเค จริง ๆ แล้วเนี่ยพวกเราก็เคยขึ้นเวทีกันมาบ้างแล้วนะคะ ซึ่งก็โอ้โหต้องบอกว่ามีกิจกรรมเยอะมาก มีโชว์ให้แฟนๆ ได้ดูกันเยอะมาก แต่ว่าครั้งนี้เห็นบอกว่าแตกต่างกับครั้งที่ผ่านมา เพราะว่าเป็นโชว์ซ้อนโชว์ จะเป็นยังไงเดี๋ยวให้รุ่นสองเขาตอบดีกว่านะ
โจ
รุ่นสอง
โจโจ โจไปนิด
อุ้ยแฟนคลับเยอะนะคะเนี่ย
เอาใครดีครับใคร
เชิญเลยค่ะใครก็ได้ค่ะ
พี่โจ พี่โจพี่โจเงียบเงียบ
อ่ะพี่โจอันนี้สองเอารุ่นสองนะคะ
พี่โจเงียบเงียบไป
อันนี้
ขอไฟ follow ที่พี่โจหน่อยค่ะมืด
ต่อไป ก็คือมันจะ
มืด
เป็นความต่างไปครับที่โอ้ดังจริงๆด้วย
ก็พี่ก็บอกแล้วว่าให้สปอตไลท์เนี่ยสามดวงทางเราคนเดียว
น้ำตาจะไหล
ไอ้นี่เปลืองงบ
เชิญต่อเลยค่ะคุณโจต่อเลยค่ะ
ครับครับ ก็คือโชว์คราวนี้เนี่ยจะแตกต่างไปปกติเนี่ยเราบรรดาพวกเรา AF เนี่ยจะ
ค่ะ
มีโอกาสไปเล่นคอนเสิร์ตเยอะแยะมากมายอยู่แล้วครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ย Comedy Show Must Go On คือการที่หยิบเอาเหตุการณ์ต่างๆที่พวกเราอาจจะเคยเกิดขึ้นกับศิลปินต่างๆนะครับเรื่องของการที่ว่ามีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นแต่ว่า
ค่ะ บนเวทีใช่ไหมค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าบางทีเนี่ยพวกเราปกติแล้วเราจะต้องทำเนียน เราจะต้องทำเนียนทำให้คนดูไม่รู้
เดินสะดุดก็แกล้งทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นฉันโพส
ใช่
เต้นต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ท่าอยู่อะไรแบบนี้
จะสะดุดอ๋อจริงๆตรงนั้นเราเต้น
อ่า
มันเป็น step นะ
ซ้อมมาซ้อมมา
ใช่
อ๋อเหรอเหรอ
อะไรอารมณ์ประมาณนี้ครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเขาจะได้เห็นว่าเฮ้ยนั่นคือเราสะดุด
ค่ะ
อืม
แต่ว่าสะดุดแล้วใช่แล้วสะดุดแล้วเราจะทำยังไงต่อ
อ่า
และที่สำคัญคือคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับเราให้เห็นถึงด้านหลังเวทีและหน้าเวที 380 องศาเลย
โอ้โห
มันเกินมา 20 องศา
ครับ
เราตัดออกเหลือ 360
อ๋อ
แล้วคือเราจะหมุนโชว์กันเลยว่าหลังเวทีแบบอาจจะเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ว่าเราจะแก้ไขกันยังไง อย่างนี้เลย
ต้องบอกว่าครั้งนี้นะคะเป็นการเอาเป็นการแบบว่าผิดพลาดตามสคริปต์
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เรางงสับสนอะไรน้องมอสเป็นยังไงบ้าง
ถามถูกคนมากเลยค่ะถามถูก
ไม่งงครับผมตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการซ้อมครับผมแต่ว่า
ช่วงของการปรับจูนอยู่
ปรับจูนครับตอนนี้แบบว่าออกมาจากบ้านแบบก็งงตอนนี้ก็
ตอนนี้ยังงง
หายงงแล้ว
หายงงแล้ว
อ๋อ ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าลอง scope ให้มันแคบมานะคะอย่างทางฝ่ายหญิงเนี่ยอย่างพัชชาก็ได้พัชชามีอะไรที่แบบว่าเหมือนกับโอ้ยเดี๋ยวนี้เราไม่เคยผิดพลาดมาก่อนแต่ว่าพอมาสวมบทบาทในครั้งนี้เราต้องแบบสักนิดนึงอะไรแบบนี้หรือว่าปกติผิดตลอดนะ
มีนิดๆหน่อยๆตลอด
อ๋อค่ะ
จริงๆแล้วก็คือมันเหมือนเป็นส่วนขยายเนาะว่าอย่างปก